สวัสดีเพื่อนๆผู้แวะเข้ามา นี่คือเรื่องแรกสำหรับรายการนี้ เข้าป่าช้า อย่าถามหาผี โดยมีกับผมนายตัววอเป็นผู้เล่าเรื่อง วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง รอยยิ้ม เป็นผลงานประพันธ์ของสลาตัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนายตัววอเล่าเรื่องแล้วนั้น ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไป เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญรับฟังได้แล้วครับ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้สาวพาวสนีจำตัวเองไม่ได้ แม้แต่ชื่อของตัวเอง ทว่ารอยยิ้มของเธอกลับตาตึงใจ ชายหนุ่มที่เพิ่งมีสัมผัสที่หก รอยยิ้มนั้นทำให้เขาจำไม่รู้ลืม ค่ำคืนที่ฟ้ามืดทมิฬ ปราศจากหมู่เมฆและดวงดาว ที่เคยระยิบระยับลอยอยู่บนฟ้า มีเพียงม่านสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างไม่ขาดสาย เสียงสายฟ้าฟาดดัง ก้องกัมปนาทปานเสียงคำราม ดุจดังพญาราชสีห์แผดเสียงก้องดังสนั่นหวั่นไหว ถนนเส้นนี้มืดมิด ไร้แม้แต่แสงไฟที่จะส่องทาง หนทางของการเดินทางคดเคี้ยว และเต็มไปด้วยหลุมบ่อราวกับพื้นผิวอุกกาบาตซ้ำยังเปียกเฉอะแฉะจากสายฝนที่สาดเทลงมาไม่หยุด ปกติแล้วถนนสายนี้น้อยนักจะมีรถแล่นผ่านมาทว่าค่ำคืนนี้กลับมีรถเก๋งสีบรอนเทา ขับมาด้วยความเร็ว จนกระทั่งมาถึงทางโค้งที่ผู้คนต่างขนานนามว่าโค้งมรณะภายในรถนั้นมีเพียงชายหนุ่มเพียงลำพังพร้อมกับเปิดเสียงเพลงดังไปตลอดทาง ชายหนุ่มนั้นมีใบหน้าหล่อเหลาเอาการคมเข้ม สายตาแฝงแววมุ่งมั่นรูปร่างสมส่วนตามมาตรฐานชายไทยเขาสวมชุดสูทสีขาวผูกนิกไทสีแดงข้อมือขวาสวมใส่นาฬิกาเรือนหรูราคาแพง เขาเพิ่งกลับจากงานแต่งงานของอดีตแฟนสาวที่ปัจจุบันลดสถานะเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน แม้ในใจส่วนหนึ่งจะยินดีกับเธอแต่อีกส่วนหนึ่งกลับรู้สึกปวดร้าวเจ็บปวดบาดลึกไปจนถึงหัวใจเพราะเขาและอดีตแฟนสาวคบหากันมานานแล้วเกือบจะได้แต่งงานด้วยกันแต่แล้วด้วยอะไรบางอย่างทำให้เขาทั้งสองไม่สามารถลงเอยกันได้จึงลดสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ชายหนุ่มผู้นี้คือลูกชายนักธุรกิจชื่อดังและมีชื่อเสียงในวงสังคมไฮโซค่ำคืนนี้เขาไม่อาจเข้าใจได้เลยจริงๆว่าเหตุใด จี พี เอส จึงเลือกเส้นทางนี้ทั้งที่โดยปกติแล้วไม่เคยพาเขาขับผ่านถนนเส้นนี้เลย ถนนที่เต็มไปด้วยทางโค้งอันคดเคี้ยวจนผู้คนขนานนามว่าถนนสายมรณะ เขาขับรถผ่านทางโค้งมาเรื่อยๆจนถึงช่วงทางตรงก่อนจะถึงโค้งสุดท้ายนั้นเหลือระยะห่างประมาณสามสิบเมตรทันใดนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ดูแปลกประหลาดอยู่ข้างทางเฮ้ยนั่นมันอะไรวะเขาโพ่งออกมาด้วยความตื่นตะลึงราวกับหัวใจถูกบีบรัดจนแทบหยุดเต้นขณะนั้นเองเพลงจากคลื่นวิทยุในรถเกิดอาการแปลกประหลาด สัญญาณขาดขาดหายหาย มีคลื่นเสียงรบกวนสอดแทรก ก่อนจะเปลี่ยนไปเป็นเพลงอื่นโดยไม่มีสาเหตุ
สมอุรา ชื่นตาฟ้าเปิด ขับขานสารานแสนสุขตา แมกไม้
ทันใดนั่นเองแสงไฟประหลาดที่เขาเห็นเมื่อครู่นั้นก็พลันหายวับไปกับตา ราวกับไม่เคยปรากฏมาก่อน ทันทีที่แสงนั้นจางหายไป เพลงในรถก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติอย่างน่าพิศวง สิ่งที่เขาเห็นเพียงเสี้ยววินาทีคือร่างของหญิงสาวผมยาวสยาย ที่ยืนหันหลังให้อยู่กลางสายฝนก่อนจะเลือนหายไปกับม่านหมอกและละอองฝนที่โปรยปรายหัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงระรัว แต่เขาก็ยังฝืนขับรถต่อไปอย่างไม่ลดละความเร็วแม้แต่น้อยเมื่อถึงทางโค้งสุดท้ายโค้งที่ผู้คนร่ำลือถึงความอันตรายของทางโค้งนี้หญิงสาวปริศนากลับมาปรากฏกายอีกครั้งแล้วคราวนี้ชายหนุ่มเห็นใบหน้าเธออย่างชัดเจนมันทำให้เขาเกือบลืมหายใจไปเลยทีเดียว เธอมีใบหน้ารูปไข่ได้สัดส่วนผิวเนียนละเอียดเปล่งประกายสว่างอมชมพูคิ้วเรียวสวยรับกับดวงตาทรงอันมั่นที่ดูนิ่งสงบจมูกเล็กเรียวได้รูปปลายมนกลมกลืนกับสันจมูกริมฝีปากอบอิ่มสีชมพูดูนุ่มนวลอ่อนโยนโหนกแก้มพอดีไม่สูงเกินไปเธอสวมชุดเดรสสีขาวบางพลิ้วแขนกุดคอปาดเผยให้เห็นไหล่และลำคอที่สง่างามรูปร่างผอมเพรียวสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ชายหนุ่มตกใจบีบแตรรถเสียงดังเพื่อให้เธอหลีกทางแต่เธอกลับยืนนิ่งไม่ขยับเหมือนกับว่าไม่ได้ยินเสียงแตรที่บีบไปนั้นด้วยความเร็วของรถที่เร็วมากเกินไปเขาไม่สามารถขับรถหลีกเลี่ยงได้เลยรถจึงพุ่งชนราวกั้นถนนทางโค้งนั้นอย่างแรง ก่อนที่เขาจะหมดสติลงนั้นสายตาของเขายังจับจ้องใบหน้าเธออย่างชัดเจนบันทึกลงไปในความทรงจำพร้อมคำถามสุดท้ายที่ก้องอยู่ในใจของเขาว่าเธอเป็นใครกันแน่ แล้วเขาก็สลบไปเข้าสู่ความมืดมิด โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มทายาทนักธุรกิจชื่อดัง นี่เขานอนสลบไปแล้วเจ็ดวันนับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น เขาขับรถเก๋งคันสีบรอนเทา ชนราวกั้นทางโค้งก่อนเขาจะหลับไปเขาเห็นหญิงสาวคนนั้น ซึ่งไม่ต้องเดาว่าคืออะไร ภาพนั้นยังติดตาแม้จะจดจำใบหน้าได้ชัดเจน เหมือนกับว่าบันทึกภาพในความทรงจำแต่เวลาผ่านไปเจ็ดวันเขาจำได้พอลางๆ พยายามคิดถึงใบหน้ากลับมีอาการปวดหัวขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุแต่ก็ดูออกว่าเธอเป็นคนหน้าตาพอใช้ได้น่ารักอย่างเหมาะเจาะ ร่างกายของชายหนุ่มขยับเขยื้อนตัวไม่เต็มที่เท่าไหร่นักได้แต่ใช้สายตาในการสำรวจมองจ้องสำรวจไปทั่วบริเวณห้องพิเศษของโรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัว มีสิ่งของอำนวยสะดวกในห้องหลายอย่าง เขาหลับตานอนลงอย่างหายห่วงก่อนที่จะมีเสียง เสียงเคาะประตูแล้วก็เปิดประตูเข้ามา อึกเอาลมอะไรหอบให้พี่ยอดนักสืบมาที่นี่ได้ชายหนุ่มกล่าวด้วยเสียงแหบแห้ง <laughs> ก็สายลมความเป็นห่วงไงไอ้น้องชายขอบคุณนะครับพี่ลม เฮ้ยไม่เป็นไรนะแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะนะนะเป็นชื่อเล่นของชายหนุ่มทายาทเจ้าของธุรกิจชื่อดังส่วนชื่อจริงของเขานั้นเหรอสตราอายุยี่สิบแปดปี เขามีพี่ชายและน้องสาวอย่างละหนึ่งคนพี่ชายของเขามีชื่อว่าสุภโชคโชคปัจจุบันอยู่ที่อังกฤษ และน้องสาวมีชื่อว่า สุทธินีนีนักศึกษานิเทศศาสตร์ปีสี่อายุยี่สิบสองปี ยังเจ็บไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยครับพี่ลม อืมพักผ่อนเยอะๆนะสตรา ชายผู้เข้ามาหาวันนี้คือยอดนักสืบโรมวงรพีสอนซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ชายของเขา เขาเข้ามาตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มนะพี่กลับก่อนนะไว้เจอกันใหม่สตรายิ้มบางๆพางเอ่ยเบาๆว่าขอบคุณที่มาเยี่ยมผมนะครับพี่โรมระหว่างนั้นชายหนุ่มกำลังจะเข้านอนนั้นได้ยินเสียงกุกกุกกักกักอะไรสักอย่างเขาเหลือบตามองไปนอกห้องซึ่งอยู่ข้างซ้ายของเตียงนอนมันเป็นระเบียงที่เป็นกระจกใสฝนเพิ่งตกมาใหม่ๆทำให้เห็นละอองน้ำที่กระจกบานเลื่อนประตูสิ่งที่เขาเห็นอีกอย่างเป็นภาพลางๆเป็นเค้าโครงหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงระเบียงนั้นนั่นใครนะใช่ยายนีหรือเปล่า ข้างนอกยังคงเงียบ เขาเริ่มเอะใจนิดๆแล้วนี่ไม่ใช่น้องสาวของเขาแน่ๆในใจของเขาบอกว่าคงไม่ต้องถามอีกเพราะรู้แล้วว่าเป็นอะไร นั่นคือ ผออีผี แต่ถึงยังไงปากมันก็ยังอยากถามฉันถามว่านั่นใครนะเธอเป็นใคร หัวใจชายหนุ่มอย่างนะเต้นแรงตุบๆใจหวิวสั่นกลัวๆขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขาใช้มือขยี้ตาอีกทีสิ่งที่เขาเห็นก็หายไปไม่ทันที่ที่เขาจะหลับตาลงนอนนั้นเขาพลิกตัวหันหลังกับหัวมือของเขาที่โซฟานอนอยู่ตรงนั้นเวลานั้นประมาณสี่ทุ่ม ที่แท้ยานียังนอนอยู่นี่เอง สักพักสักตาก็ได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นมาจากโซฟานอนเป็นอะไรยายนี เสียงร้องไห้โหยหวน และก็ไม่ใช่เสียงของสุธีนี แล้วเป็นเสียงของใครกัน ทันใดนั้นร่างนั้นก็หันมาที่เขา ไม่ใช่สุธีนีจริงๆแล้วเธอเป็นใคร ไม่ต้องหาคำตอบให้ยากเพราะคำตอบอยู่ในใจของเขาแล้วทันใดนั้นสายตาของร่างนั้นสบตามองมาที่เขาใบหน้าขาวซีดเผือกดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่นักณมองอย่างพิศวงว่าเขาควรทำยังไงต่อไป ควรร้องออกมาดังๆหรือว่าจะสวดมนต์ โอ้ย จะทำอะไรก็ทำสักอย่างสิพ่อคุณ จะร้องออกมา หรือว่าจะสวดมนต์ ก็ตามใจแต่ปรารถนาเถิดค่ะ อะไรกันมันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับว่าเธออ่านใจเราออก ก็ใช่นะสิ คุณจะคิดอะไร ฉัน ก็ได้ยินหมดนั่นล่ะ เป็นไปไม่ได้มันเป็นแค่ความฝัน ความฝัน อะไร ของคุณ บ้าน่า ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ความฝัน โธ่เอ๋ย ก็บอกแล้วไงว่า มัน ไม่ใช่ ความฝัน ด้วยน้ำเสียงยานเยินเหยอเย็นยะเยือก ทันใดนั้นใบหน้าซีดเผือกของเธอก็ฉีกยิ้มบางๆนั่งนิ่งอยู่บนโซฟา มุมปากยกขึ้นอย่างผิดธรรมชาติเฮ้ยผีหลอก นะหรือว่าสตราอุทานก่อนจะร้องลั่นด้วยความตกใจเขาลุกพรวดขึ้นมาจากเตียง วิ่งกระเจิดกระเจิงออกจากห้อง ราวกับถูกผีหลอกซึ่งจริงๆก็ผีหลอกนั่นแหละนี่มันอะไรกัน มันต้องเป็นความฝันแน่ๆ เขาคิดอยู่ในใจในขณะที่เขาอยู่นอกห้อง นี่น้องสาวของเขาก็ตื่นลืมตาขึ้นมา ใช่แล้วน้องสาวของเขายังนอนอยู่ตรงนั้นที่โซฟา เพียงแต่พลังลึกลับบางอย่างพลางตาสตราทำให้มองไม่เห็นสุดที่นี่สตรามองไปรอบๆมองเห็นคนป่วย นางพยาบาลบุรุษพยาบาลเดินเพ่นพ่านไปมาสีผิวพรรณซีดเผือก นี่มันเวลาสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วนะ มันจะมีคนได้ยังไง แล้วมันคืออะไรกันล่ะ ก็พออีผีนะสิ เสียงเย็นแว่วแว่วกระซิบข้างหูนะ อย่าบอกนะว่า เป็นเธอ ถูกถูกต้องแล้ว นะวิ่งเตลิดด้วยความตกใจวิ่งเข้าไปห้องหนึ่งโดยบังเอิญ คุณคุณคุณหมอช่วยด้วยนะพูดตะกุตะกะ คนไข้ เป็นอะไรครับวิ่งมาเหมือนกับเห็นผี เสียงเย็นเฉียบทันใดนั้นณหันเหลือบมองไปเห็นกรอบรูปใหญ่ เป็นหมอคนนั้น นายแพทย์ดำรงฤทธิ์มนุษย์ ซาตะสิบสองมกราคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดมรณะสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้เสียงหัวเราะโหยหวนกังวานดูน่าวังเวงหมอฉีกยิ้มมองมาที่ณ เขารีบวิ่งด้วยความตกใจมันมันมันเป็นแค่ความฝันแล้วเขาก็นั่งลงด้วยความเหนื่อยกอดเข่าแล้วก็หลับตา เขากับสัมผัสพลังบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างขวามือของเขา อย่าอย่าบอกนะ ว่าเธอตามมาอีก นะหันหน้าไป ดวงตาของเขากับเธอสบตากัน เหมือนกับว่าจะสะกดเวลาให้หยุดลง เป็นเช่นนั้นจริงเธอนั่งอยู่ข้างเขาด้วยท่าทางเท้าคางทำหน้าสงสัยว่าณจะเอายังไงต่อเพราะว่าเจ้าหล่อนติดตามณไปทุกที่ อย่าหนีอีกเลยนะฉันเหนื่อย เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ้อยอิงแล้วแล้วเธอต้องการอะไรเธอเอามือลูบคาง เหมือนกับว่ากำลังคิดอะไรสักอย่าง ยังคิดไม่ออกเลย เอา ไงเป็นอย่างนี้ เธอเงียบแล้วหายไปในพริบตา แล้วนะก็สลบไปตื่นมาอีกทีเขาอยู่ที่เตียงแล้วหันหน้ามาที่โซฟา เห็นนีนั่งอยู่บนโซฟาอยู่ ตื่นแล้วเหรอคะพี่นะ เธอถามด้วยเสียงเรียบอืม ที่นี่ที่ไหนนี่ ก็ห้องพักพิเศษโรงพยาบาลสิคะเมื่อคืนพี่ณไปไหนมาคะ โอ้คุณพระนี่มันไม่ใช่ความฝันเหรอเนี่ยหรือว่าเมื่อคืนมันเป็นความจริง เขาคุ้นคิดในใจ ตกลงพี่ณไปไหนมาคะทำไมคุณพยาบาลถึงว่าเห็นพี่นอนสลบอยู่ข้างห้องดับจิตคะ เมื่อคืนเขาวิ่งเตลิดไปทั่วไม่รู้ว่าไปที่ไหนมาบ้าง ด้วยความกลัวและตกใจในชีวิตนี้เขาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนับว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาเลยทีเดียวที่เจออะไรแบบนี้ เอาเถอะค่ะ พี่กลับมาปลอดภัยก็ดีแล้ว รู้หรือเปล่าว่านีห่วงพี่แค่ไหน ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ สตามิอาจทราบได้ว่าตลอดเวลาที่เขานอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล สิ่งที่เขาเห็นเป็นความจริงหรือความฝัน แต่ที่แน่ๆมันน่ากลัวสำหรับตอนแรกๆ เขาพยายามฝึกสมาธิแผ่เมตตาสวดมนต์ต่างๆนานาเพื่ออะไรจะดีขึ้นมาบ้าง วิญญาณบางดวงก็หายไป หายไปเกิดใหม่ ก็เป็นไปได้ วันนี้เป็นวันที่สตราต้องกลับบ้าน หลังจากเขานอนโทรมอยู่โรงพยาบาลนานถึงเจ็ดวัน ตลอดระยะเวลานั้น นี่น้องสาวคนเดียวของเขาต้องคอยเฝ้าดูแลพี่ชายอย่างไม่ห่าง ทั้งที่เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ และมีภาระการเรียนที่หนักหนาไม่น้อย ตอนนี้ณและนีเหลือกันเพียงสองคนในบ้าน พี่ชายคนโตอย่างโชคเป็นนักวิจัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ส่วนพ่อแม่ก็ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศแถวยุโรป นานๆทีถึงจะกลับมาประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ณได้ออกจากโรงพยาบาล นีจึงต้องจัดการหลายเรื่องทั้งเคลียร์ค่ายาจัดเก็บข้าวของส่วนตัวของพี่ชาย รวมถึงติดต่อนัดคุณหมอเพื่อดำเนินขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่เขาจะออกจากโรงพยาบาล พี่นะคะ นีขอออกไปหาคุณหมอก่อนนะคะ อืม สตราหันไปมองทางระเบียง ลมหอบหนึ่งพัดเข้ามาพร้อมกับบางสิ่งที่เขาสัมผัสได้ พลังบางอย่าง ใช่แน่แล้วเธออยู่ตรงนี้ หญิงสาวปริศนา ผู้สาวคนนั้น ที่เขาไม่รู้แม้แต่ชื่อของเธอ ถ้าจะออกมาก็ออกมาได้แล้ว แหม ทุกวันนี้เก่งเชียวนะคะว่าเป็นฉัน มีอะไรก็ว่ามาเถอะ ช่วย ช่วย ช่วยฉันด้วย ให้ช่วยอะไรก็บอกมาสิ ช่วยหาร่างของฉันที ฉันสัมผัสได้ว่าร่างของฉันอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่แต่ฉันเข้าร่างของฉันไม่ได้ สตาขมวดคิ้ว อะไรนะ แล้วจะให้ฉันช่วยยังไง หญิงสาวนิ่งเงียบเหมือนกำลังคิด แววตาดูลอยๆคล้ายพยายามนึกอะไรบางอย่าง อืม คิดไม่ออก แต่ยังไงช่วยฉันหน่อยนะ นะนะ ช่วยฉันหน่อย ได้ได้ก็ได้ก็ได้ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร อืมจำไม่ได้เหมือนกัน งั้นฉันจะเรียกเธอว่า ต้นข้าวก็แล้วกัน เธอยิ้มกว้างทันที แววตาเปล่งประกายคล้ายเด็กสาวได้รับของขวัญ เย้ ดีใจจังเลย ฉันมีชื่อแล้ว เธอรู้ไหม เธอเป็นคนแรกเลยนะ ที่เห็นฉันตั้งแต่วันนั้น หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเธอต้นข้าว ต้นข้าวรีบส่ายหน้า เปล่านะ อาจเป็นเพราะกรรมลิขิตก็ได้ สตรายิ้มบางๆ กรรมลิขิตนั่นเหรอ เข้าท่าดีแฮะ เธอ สตราชื่อของฉัน ค่ะ สตรา คุณจะช่วยฉันจริงๆหรือเปล่า ก็จริงนะสิ ใจดีจังเลยนะคะ สตรา เธอยิ้มแฉ่งออกมาด้วยความดีใจ รอยยิ้มที่ทั้งสว่างไสว และแฝงความเศร้าบางอย่าง เสียงเคาะประตูดังขึ้น แล้วเธอก็หายไป ราวกับลมที่ไม่ทิ้งร่องรอย น้องสาวของสัตราเข้ามาในห้อง บ่ายโมงนะคะ ที่เราจะออกจากโรงพยาบาล พี่นะคะ หนูคิดถึงบ้านจังเลย ใช่แล้วนี่ พี่ก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน งั้นเรากลับบ้านของเรากันเลยดีกว่า เวลาผ่านไปหนึ่งปี สัตราคงมีดวงตาที่มองเห็นวิญญาณ เขาเลือกจะใช้มันเพื่อช่วยเหลือดวงวิญญาณเหล่านั้น ไม่ใช่แค่การปลอบโยน แต่เป็นการคลี่คลายปัญหา ความเจ็บปวด และการปลดปล่อย แต่ในใจลึกๆของเขายังคงมีคำถามที่ไร้คำตอบ ต้นข้าว เธอคือใครกันแน่ ร่างของเธออยู่ที่ไหน แล้วทำไมเธอถึงกลับเข้าร่างของเธอไม่ได้ ปริศนาเหล่านี้ยังตามหลอกหลอนเขา ไม่ต่างจากเสียงลมยามค่ำคืน ในระหว่างเส้นทางที่ไม่แน่นอน สัตราได้พบชายรูปหนึ่ง ในผ้าเหลือง ผู้ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงพระธรรมดา หลวงพี่บุญมา พระนักเทศน์แห่งวัดบ้านดงร้าง อดีตเคยเป็นจอมขมังเวทผู้เชี่ยวชาญคาถาอาคม แต่เลือกเส้นทางทางโลกสู่เส้นทางทางธรรม ละวางเวทมนต์เพื่อค้นหาสัจธรรมในพุทธศาสนา ท่าน หลวงพี่บุญมา กลายเป็นเสมือนผู้ชี้ทางธรรมให้แก่สัตรา ในโลกที่แสนคลุมเครือระหว่างคนเป็นและคนตาย และแม้เวลาจะผ่านไปนานสักเพียงใด ต้นข้าวผู้สาวผู้มีเสน่ห์แปลกประหลาด ก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขา ในทุกย่างก้าวของการเดินทาง จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาสองคนกำลังพบเรื่องราวใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของเขา เรื่องราววิญญาณสาว ที่กระโดดสะพานฆ่าตัวตาย โปรดติดตามตอนต่อไปในรายการเข้าป่าช้า อย่าถามหาผี ทางช่องนายตัววอเล่าเรื่อง ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไป ขอบคุณครับ